สบายดี สบายดีทุกคน
สบายดี
<laughs> วันนี้สาวสวยสิพากินตำบักหุ่ง <laughs> นี่เพิ่นสิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งปันกินแล้วทุกคนมื้อนี้
ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วเนาะ แล้วกะตอนนี้กะเอาน้ำตาลลงไป
ຊື່หยังนะ ຊື່หยังนะ
ຊື່ຫົງ.
น้องหงตำบักหุ่งปันกินเนาะมื้อนี้
อันนี้คือชูรสของเฮา
ใส่ผงชูรสนำเด้อทุกคน <laughs> ผงนัว ผงนัว
ถ้าบ่ใส่มันบ่แซ่บเนาะ
เออ
ตำก่อน ตำเครื่องก่อน
โอ้ ผู้สาวตำส้มตำกันเนี่ย เออ ผู้สาวตำส้มตำ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พ่อล้างมือก่อน
มื้ออื่นเพิ่นก็เมือปะแล้วพี่น้อง
น้องไอรินย้าน
พ่อมันคิดฮอดพ่อมัน
พ่อหัน พ่อล้างมือก่อน
เออ มันคิดฮอดพ่อมันไอริน
นะ กระติกแม่งที่ว่าจะเก็บน้ำแข็งได้อีกแม่ง ตื่นเช้ามาละลายเกลี้ยง
โอ้ย ດົນປານນັ້ນມັນກໍເປື່ອຍບຸນລະ ແມ່ນຫຍັງກໍໄດ້
ปลาร้าลงไป
ปลาแดก
ปลาแดก บ้านเฮาเอิ้นปลาแดก เอามะกอกใส่นำ อันนี้คือมะกอก
<laughs> มะกอก กินบ่มะกอก <laughs> นั่นกินบ่มะกอก
เอาใส่หมดอันนี้เลยเนาะ
เออ
อันนี้มะนาวของเฮาครึ่งเดียว
กล้วย เราลินกินกล้วย เฮ้ย ว่าอย่างตอมหู
แม่นหยัง
มด
ฮะ
มด อ๋อ เป็นเล่นน้ำแข็งเหรอ โอ้ เปิดร้านขายส้มตำได้แล้วเนี่ย
น้องไอรินหัว
ไม่ต้องกลัวตกงานแล้วลินเนาะ
หุ้นกับไอรินเนาะ
อุ้ย
ลินเป็นคนเสิร์ฟ เป็นไก่มาย่าง
เอาน้ำไป
ว่าเอาพริกเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว
บ่เอา
นี่แซ่บแล้วน้องไอริน นี่แหละ
แม่ค้าตำบักหุ่งเด้อ นี่เด้อ
แซ่บแล้วบัดนี้นะ ซิมซิม
อุ้ย น้ำแข็งตก
จืดหน่อยนึง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ ใครนะ ใครจะกินส้มตำนะ กินได้บ่เนาะ น้องไอดินต้องเอาอันนั้น
ดินกินเส้นฉันชอบกินเส้น กินนี่ครับเส้นเจ้าเนี่ย
เส้นข้าวปุ้น ไอรินก็มักกินได้ข้าวปุ้นค่ะ มาเด้อกินตำบักหุ่ง <laughs> มื้อนี้สาวสวยเพิ่นสาวหงน่ะเพิ่นโซฝีมือตำบักหุ่งเพิ่นกินพี่น้องมื้อนี้
นี่นะ
นี่นะ
นี่ กินหมูไหม
บักหุ่ง อี
เออสบายดีเด้อสบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดี
สบายดีปีใหม่
ไอรินสบายดี
หมู
สบายดีโซ
ฮะ
สบายดีเด้อ อันนี้คือสุกี้ห่อของเฮาเองเนาะเฮาเฮ็ด
นี่แกงจืด
ตั้งมาหยบมาอีก นะ ทำหยบอีกทำหยบอีกพอดีนะ อ่ะ
ก็ได้แล้วแหละ
พอ
ไอรินกินอย่างลูก
กินหมู
กินหมู
หมูกินหมู หวานไม่กินนะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อุ๊ยยับไปใส่ไอรินก็ได้ ยับน้ำได้หาไอรินก็ได้
เห็นเขายับไปยับมา
เห็นยับกันยับน้ำมันคับเนาะไอรินกันยับน้ำไอรินก็ได้ เห็นแม่ยับกันยับน้ำกินลูกกิน แล้วกินอย่างคะลูกกินหมู
กินหมู
นี่กินผัก
หมูไม่กินหรอก
นี่ผัก ผักกับตำบักหุ่ง ผักสลัด โอ้ยน่าเสียวเนาะโอ้ยน่าเสียวผัก อ๋อ เอา เอา
โอ้ ติดลงคอโอ้ยต้องทำตามหรอก
ทำตาม พ่อไอ้ไก่นำอะไรเนาะ
อ่ะกินน้ำ ไม่ได้ อืม มันกินก็ดี
ไอรินกินผักโซ โอ้นั่นน่ะ
อืม
โอ้เก่งได้
อืม
อืม <laughs> นี่เอาผักโซ อืม
อืม
แซ่บอ๋อลูก
น้องอลินแซ่บ
อืม ใช้มือ
อันนี้กินข้าวป่ะเรียน เนี่ย อืมเนี่ย
ไม่รู้ข้าวกินนะ
อืม เอามามาเอามาเอา
เอามา
อืม
มา <laughs> ทำเป็นไอ
ไว้ ไอ้กินไม่ใช่ไอ อืม อืม โอ้ เอามาดิเร็ว <laughs> โอ้เดี๋ยวก็ทำก็ทำนี่ไงข้าวเนี่ย
หมูแดดเดียว
นี่ นี่ แกะไม่กินหรอก
จักแดดแดดเดียวมันเกลือแดดเดียวแล้วก็จะ
อืม
เดี๋ยว หลังจากนั้นเอาเข้าตู้เย็น
เอาเลย
อ่ะใครจะกินแครอทนะ ใครจะกินแครอท มัมมัม
กินแล้วไปถมก่อน
แครอทนี่ใครจะกินครับ อมไปเมื่อเลยได้เมื่อกี้
อืม อืม
โอ้ยเปื้อนมาแล้วนี่ อย่าจับหัวลูกดูดูดูข้าวปุ้นติดตาแล้ว โอ้ยนานๆมันขึ้นมาก
อืม
<laughs> เป็นอะไรจะขึ้นมาก ไอดินดินกินข้าวไหมลูก
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
อันนี้ไข่
ข้าวแล้ว เดี๋ยวไปตลาดกันได้ไป
โอ้
ซื้อปลาทำให้แหละ
เอาไว้
ต้มยำ
เพิ่นเคยเฮ็ดปลาทอดน้ำปลาอยู่บ่ แซ่บเด้
อะไรนะ
ปลาทอดน้ำปลา
อืม อืมอืมอืม
จะ จะ
จ้ะ จ้ะ
ไอรินกินยังอ่ะ ไอรินกินยัง กินยังอ่ะ
กินเส้น
กินเส้น
ใครจะกินแครอทอีกนะ
เอาข้าว
กินไหม
โอ้ย
ใครเขาที่ กินแครอท
คุณอ่ะ
กระต่าย
ไอรินเป็นกระต่ายเหรอ
กระต่ายกินแครอท
เอออีลาเป็นกระต่ายติ แม่กินแต่บักหงใส่มือเลยจ้า
ใส่มือมันจังแซ่บ
คุณเอาส้มป่ะนะ
อืม
อะไร
อืม
<laughs> อืมหมูก็ อันนี้ดิ
มันกินป่ะหมูอ่ะ มาไหม อืม
เพิ่นเบิ่งแต่กล้องเลย
อืม
เวลาเพิ่นกินเพิ่นเบิ่งแต่กล้อง
โอ้ วันนี้
มันเห็นกล้องอะ
อ่ะ
วันนี้กุ๊กจากนครใช่ไหมมาทำกับข้าวให้กินนะลิน
กุ๊กแม่ครัว
อืม
จากนคร
อืม
ไม่กินเหรอลูก มันเผ็ดนะ ขี้อะไรล่ะ
จี้ จี้ โอ้ เออเล่นเล่นกับกล้อง
มาเล่นกล้อง มาดูตัวเองในกล้อง มารู้ไง ไอรินรู้ค่ะ ว่าไอรินต้องไปดูตัวเองในกล้องอีกทีนึง แม่นบ่ดิ
อืม อืม โอ้ไม่แพงทอดอร่อยนะหมูอ่ะอืม อืม เอ้าไหนแล้ว
อืม
อืม อ่า
จ้ะ จ้ะจ้ะ เออแต่เพื่อนกินเพชรด้วยว่ะ
อะ
มน
แม่เหรอลูก ลูกแม่กับลูกแม่ว้า
เอาจอดเสียงดัง เอาจอดเสียงดังยกมือขึ้น โอ้
โอ้
อืม
กุ แมวลูกแมวกินข้าวก่อนแล้ว
ยังไงจะกินนม
อืม
โอ้ย กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเร็วเร็ว
น้ำมันปอนเร็ว
อาจจะบายดีพี่ๆกันแล้ว
เร็วกินข้าวก่อนเร็วเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนเร็ว
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ก้อยกับน้องอลินนำเด้อสบายดี
ไป
สบายดีแต่ทำไมสบายดีเด้อสบายดีแล้ว
บ๊ายบายอลินบ๊ายบายเด้อลูกสบายดีบ๊ายบาย